คาริมเบนเซม่า
ตอนนี้เอาเลยครับบอลทะลักออกไปนะครับแต่ยังอยู่ในเขตโทษครับ เรอัลมาดริดเป็นฝ่ายครองบอลไว้ได้ครับ และตอนนี้เรอัลมาดริดครับเดินเกมบุกขึ้นมาอีกครั้งแล้วครับ เอาละครับมีโอกาสที่จะเปิดตวัดเข้าไปแล้วครับ ต้องชมเลยครับว่าเป็นการเข้าสกัดที่ยอดเยี่ยมนะครับ เข้าไปสกัดได้เป๊ะเลยครับแม้ว่าจะเสียลูกเตะมุมก็ตาม บอลถูกโยนเข้ามาแล้วครับ ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ เป็นโอกาสทองของเขาครับ ลูกุตัวครับไปถึงบอลสบายๆ จังหวะนี้พวกเขาเสียบอลไปแล้วครับ บอลทะลักออกไปครับ โอ้โหอ่านเกมขาดครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ แล้วก็ต้องให้คำชมเขาเลยนะครับว่าเข้าไปสกัดจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับ สเตฟานเอลเชโรวีครับพาผู้รักษาประตูขึ้นไปคว้าไว้ได้เลยครับ
ริก คาสดอป
ลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ
อาซา นาโช
ต้องถือว่าจังหวะนี้เขาเข้าไปสกัดได้เหมาะเจาะจริงๆครับ
ครอส เอลชาลวี โทนี่ครอส เอลชาลวี
ผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมก่อนแล้วนะครับเป็นจังหวะล้ำหน้าไปก่อนแล้วครับ ผู้ตัดสินที่ 4 ชูป้ายทดเวลาแล้วนะครับทด3นาทีครับยังไม่แน่ครับยังต้องลุ้นกันต่อครับ
เบล
ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ นะครับหมดครึ่งแรกครับ เกมในครึ่งหลังเริ่มแล้วครับเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่น ต่อบอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ เอาละครับพวกเขาพยายามที่จะ ถ่ายบอลออกไปทางริมเส้นนะครับ
เอดานอาซา กาเซมิโร่ โมดริช
เอาละครับโอกาสของเขาที่จะเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษแล้วครับ
โมดริช เอดานอาซา
เข้าปะทะกันหนักเลยนะครับจังหวะนี้นะครับฝั่งตรงข้ามครับก็ฝ่ายเอาบอลไปได้ โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
คาริมเบนเซม่า โมดริช
ลูกออกครับเรอัลมาดริดได้ทุ่ม
โทนี่ครอส
เรอัลมาดริดได้ฟรีคิก โอ้การพุ่งเข้าไปเสียบหนักอย่างนี้ครับยังไงก็ต้องเป่าว่าเป็นการฟาวล์อยู่แล้วครับ
อัดซะร่วงขาสนามเลยครับโอ้โหแย่นะครับเข้าปะทะจังหวะนี้ครับ โดนเป่าฟาวแน่นอน
เอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ
โทนี่ครอส
ลูกนี้เชื่อมเกมกันได้ดี และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห ดูเขามงส่งต่อให้เพื่อนได้ดีครับ ลูกนี้เขาพยายามจะเลี้ยงผ่าน ทางฝั่งเรอัลมาดริดเป็นฝ่ายฟาวล์ครับ ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ และจุดโทษลูกนี้เขาก็ทำได้เหมือนเดิมครับ นะครับเห็นได้ว่าในจังหวะที่เขาเดินขยับเข้าไปที่บอลก่อนที่จะยิงเข้าไปได้นะครับเขาเต็มเปี่ยมไปด้วยความมั่นใจ
โทนี่ ครอส
พวกเขาพยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่ากองหลังมาแพ็คแน่นเลยนะครับฝั่งตรงข้ามครับสามารถที่จะเอาบอลไปได้ครับ เอาละครับตอนนี้พวกเขาพยายามตั้งเกมบุกขึ้นไปนะครับแต่ต้องระวังการสวนกลับเหมือนกันครับ
เอชาโลเว
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้อีกฝั่งก็ได้แต่ยืนงงครับเล่นกันเป็นลิงชิงบอลแล้วครับตอนนี้
อาซา
และตอนนี้เรอัลมาดริดครับเดินเกมบุกขึ้นมาอีกครั้งแล้วครับ เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว เอาละครับเรอัลมาดริดได้ลูกเตะมุมครับต้องดูว่าพวกเขาจะทำได้ดีแค่ไหน เอาเข้าไปสกัดได้ดีนะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ เอาละครับมีเวลาอีก2 นาทีในช่วงทดเวลานี้ครับ เป็นผู้รักษาประตูที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ